โอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ใน Mine Gamer กับรับคำท้าอีกแล้วโอ้ยโอเค และคำท้าของเราก็คือ ร้องเพลงนั่นเองนะคะ ก็การ์ตูน Channel ท้ามา ซึ่งเจสสิก้า Channel ก็ท้าการ์ตูนมาโอ๊ยไม่ต้องอธิบายหรอกเราอธิบายแล้วงง ตอนนี้ฉากของเราก็สวยเลิศแล้ว พร้อมนะคะ และเพลงที่เราจะมาร้องกันในวันนี้นั่นก็คือ Happy Birthday จริงๆ เราก็ร้องเพลงได้อยู่แหละ แต่ไม่กล้าออกนอกสื่อ ไม่เอา อาย ไม่เอาละเขิน <coughs> ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเป็นหวัดเนาะ รักษาสุขภาพด้วยแหมมาเรามาเริ่มกันเลย Happy birthday to you เปะเปะ Happy birthday to you เปะเปะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เปะเปะ Happy birthday to you เปะเปะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเค จบสักทีวะเอาละก็ ถึงเวลาแล้วที่จะถึงช่วงท้าต่อ เราขอไม่ท้าต่อแล้วกันนะ เนื่องจากไม่มีใครจะให้ท้าต่อแล้ว แล้วก็ถ้าท้าต่อไปเนี่ย คนอื่นเขาก็ลำบากกันอีกไม่รู้จะเอาเพลงอะไรเพราะเพลงอะไรก็ได้ไง โอเคงั้นก็ต้องขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้จะลงคลิปบ่อยหน่อย แต่บางทีอาจจะไม่บ่อย ก็ช่างมันเถอะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกด subscribe ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดูต่อกันด้วยนะ จุ๊บๆ